สวัสดีค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักข่าวเดลิเมลรายงาน อ้างการเปิดเผยของพระสหายคนหนึ่งของเจ้าชายวิลเลียม และเจ้าชายแฮร์รี่ ระบุว่าขณะนี้เจ้าชายวิลเลียม และเจ้าชายแฮร์รี่ ยังทรงไม่มีทีท่าว่าจะกลับมาคืนดีกัน ทั้งที่เหลือเวลาไม่กี่วันจะถึงพิธีเปิดพระรูปปั้นของเจ้าหญิงไดอาน่า พระมารดาที่พระตำหนักเคนซิงตัน ในกรุงลอนดอน ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในขณะที่มีการคาดหวังกันว่าเจ้าชายวิลเลียม ดุคแห่งเคมบริดจ์ พระชนมายุ สามสิบเก้า พรรษา และเจ้าชายแฮร์รี่ ดุคแห่งซัสเซก พระชนมายุ สามสิบหก พรรษา จะทรงทิ้งความตึงเครียดระหว่างกันได้ ขณะทรงร่วมในพิธีเปิดพระรูปปั้นของพระมารดา ที่มีการสร้างขึ้นมาเพื่อรำลึกถึงความดีงามของพระองค์ที่ทรงมอบให้แก่ประชาชนในสหราชอาณาจักรและชาวโลก เนื่องในวาระสิ้นพระชนม์จากอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่กรุงปารีสครบ ยี่สิบ ปี อย่างไรก็ตาม พระสหายหลายคนของเจ้าชายวิลเลียม และเจ้าชายแฮร์รี่ ไม่เชื่อว่าทั้งสองพระองค์จะสามารถทิ้งความตึงเครียดและมึนตึงระหว่างกันไว้ข้างหลังในพิธีนี้ได้ ถึงแม้สองพี่น้องจะอยู่ในผืนแผ่นดินของประเทศเดียวกันเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่สิ้นพิธีพระศพของเจ้าชายฟิลิป ดุคแห่งเอดินบะระ พระอัยกา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาก็ตาม ขอขอบคุณข่าวจากสำนักข่าว Daily Mail และขอขอบคุณข่าวจากสำนักข่าวไทยรัฐออนไลน์ค่ะ